คิวเยอะมากมานั่งรอคิว
ร้านหมูกะทะเปิดใหม่ที่ณเวลานี้ต้องจองคิวเท่านั้น เมนูเด็ดที่เราอยากมาชิมเมนูนี้เลย
มาเพื่อการนี้เพราะน้ำมะม่วงแบบเนี้ยปลาจีนหากินยากมาก มันดีมากเลยอ่ะอร่อยจริงมะม่วงสดแล้วมันดีมากแล้วกลิ่นกะทิมันแบบเค็มๆตัดหวานอ่ะคือดีมากจริงตอนเนี้ยร้านเขาคนเยอะมากเราไล่ step เลยอันไหนมาก่อนกินก่อนอันนี้เรากินหวานนำและคาวค่อยตามจริงๆเราจองตั้งแต่ตอนเช้าแล้วแล้วเราก็มาถึงช่วงประมาณสองทุ่มซึ่งคนแบบเยอะมากๆเราบอกว่ามีอะไรที่เสิร์ฟได้เอามาก่อนเริ่มจากเมนูของหวาน อร่อย มะม่วงดีข้าวเหนียวดี อืม เมนูที่เราอยากกินเราจะรีวิวให้หมดเอามารีวิวความสะอาดก่อนจานอบมาใหม่แก้วอบมาใหม่แล้วก็แพ็คซีลอย่างดี ถูกสุขะลานอนามัยอาราลานามัย <laughs> หิวจะลิ้นพันเลยเรามาช่วงเขาเปิดวันวาเลนไทน์ข้าวผัดเติมเต็มความหวานข้าวผัดชมพูภูเก็ตไม่เคยกินแหละ สไตล์ข้าวผัดแบบข้าวผัดเด็กๆอ่ะเค็มๆนิดๆอร่อยมันๆอันนี้ชุดผักเฮ้ยมันมีแปลกตรงนี้มันเป็นคะน้าหั่นเนื้อวากิวคารูบิ
แม่ยิ้มเลย
ดีจริงอืมดีมากดีมากเลยอะคารูบิเนี่ยสามร้อยยี่สิบห้าบาทจานนี้โคตรคุ้มอืมปิ้งไปแล้วสองชิ้นคือดีมาก คุ้มมากหากินแถวนี้ไม่ได้ด้วยโอ้ละลายในปากกลิ่นแม่งดีสัมผัสดีมาก
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไม่เชื่อไม่ได้ต้องชิม อร่อยเนาะอร่อยมากคารูบิอ่ะอร่อยเนื้อดีมากเลยอ่ะอ่าน้ำจิ้มดีกว่าเขามีสองจิ้มคือซีฟู้ดกับน้ำจิ้มหมูกระทะถูกใจตรงว่ามันมีน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่แหละน้ำจิ้มหมูกระทะจะออกเปรี้ยวๆเค็มนิดๆคล้ายๆน้ำจิ้มสุกี้ปลาหมึกต้องจิ้มกับซีฟู้ด พริกถึงกระเทียมถึง ดีเดี๋ยวลองชิมแบบที่ผสมกันไหมสองตัว ลองผสมดูนะรสชาติละมุนแบบทั้งหวานทั้งเผ็ดทั้งเค็มทั้งเปรี้ยวหมูดีด้วยประเด็นอ่ะคือหมูเขาแบบเป็นพรีเมียมสมราคานี่นี่นี่ขอรีวิววันนี้คะน้าหั่นไม่เคยกินอ่ะหมูกระทะใส่คะน้าหั่น มันดีนะสำหรับคนที่ชอบกินผักกรอบๆอ่ะมันอร่อยแล้วมันกรอบกรึบๆนี่นอกจากจะมีหมูกระทะแล้วยังมียำหอยโฮตาเตะยำแซลมอนแบบปลาร้ากับไม่ปลาร้าเออแปลกดีตรงที่เขามีตรงนี้ด้วยผักชีลาว จับได้ใจน้ำยำกลิ่นปลาร้าแบบพอดีพอดีนะเอออันนี้เลยเกี๊ยวกุ้งทอดจิ้มกับน้ำจิ้มบ๊วยมาดูว่ากรอบไหม อืม ฟินมากเลยอะกรอบดี อืมกรอบบางๆอร่อย คุยอะไรล่ะ อืม ทางทอดเลยดีมากสดมากเนื้อใบพายจ้ามีพรีเมียมก็สามร้อยกว่าบาทแต่เราสั่งแบบธรรมดาอยากลองหลายๆอันเดี๋ยวจะมีสามชั้นหยำน้ำปลาอีกนี่ไงโอ้ยน่ากินโอ้ยกินน้ำปลาดีมากสามชั้นหยำน้ำปลาเอาเป็นว่ายังไม่เคยเจอดีกว่าคือร้านหมูกระทะร้านเนี้ยจะบอกว่าไม่ได้ราคาถูกมากนะแต่ว่าเป็นของเกรดพรีเมียมราคาพรีเมียมตามราคาดูดิเนี่ยกลิ่นน้ำปลามันขึ้นเลยนะเว้ยเดี๋ยวเรามาชิมกันว่าสามชั้นหยำน้ำปลาเป็นไงน้ำซุปอะมันยังไม่ได้เค็มหรือหวานจัดเลยอะซดได้ตลอดบางที่มันเหมือนพอเรากินไปสักพักเราจะรู้ว่าจะมีความเค็มแต่อันเนี้ยไม่มีแล้วกินนะกินเลือดเปื่อยเลยตอนเนี้ยยังไม่อิ่มเลยจ้าไข่ทอดไปจ้ะ โอ้โหร้อนอร่อยยำน้ำปลาต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด เหมือนสามชั้นทอดปลาอร่อยมีความหอมน้ำปลาตัวสามชั้นเมนูนี้สั่งจองเป็นข้ามวันถ้าไม่จองนะไม่ได้กินลิ้นวัวน่ากินมาก น้ำลายจะไหลลิ้นวัว อืม ดีจริงกรึบ อร่อยสุดๆไปเลยอิ่มแล้วแหละแต่เดี๋ยวมาไม่ครบไม่จบ
หลังจากเช็คบิลเสร็จทางร้านจะแจกไอติมกะทิคนละหนึ่งสกู๊ปฟรีด้วยนะ
ถ้าว่าเทียบแบบมองราคาข้างนอกที่มองเข้ามารอบแรกแพงแต่พอมากินอ่ะไม่แพงถ้ากล้าทำราคาเนี่ยได้มันต้องคุณภาพกล้ารับประกันอยู่แล้วไม่หมูรู้ว่ามันเป็นคุณภาพอ่ะกินแล้วมันไม่ไม่เหนียวคอจะพูดที่เจ๊ซดน้ำเยอะนะปกติเจ๊ไม่กินน้ำซุปน้อยอ่ะ
วันนี้แอดมินขอป้ายยาเดอะคาเฟ่หมูกระทะ สามศูนย์สี่ อยากให้ทุกคนได้มาลองความพรีเมียมความอร่อยที่คุ้มค่าคุ้มราคา